พี่จะทิ้งฉันไปตอนนี้ไม่ได้นะพี่
ปล่อยมือผมซะ คุณเป็นคนคลอดลูกคุณก็ดูแลเองสิ อีกอย่างนะตอนเนี้ยแม่ผมกำลังแนะนำผู้หญิงคนใหม่ให้ รวยกว่าแล้วก็สวยกว่าคุณเป็นล้านเท่าอีกอะ
แม่ช่วยไปคุยกับไนท์หน่อยนะ นะแม่นะ นะแม่นะ
ไนท์เขาตัดสินใจดีแล้ว แม่ไม่มีสิทธิ์ที่ไปบังคับไนท์ ยังไงอะ ไนท์เขาก็พูดถูกแล้วลูก ไปซะเถอะ
มานี่ ออกจากบ้านผมไปซะ
อะไรของพี่เนี่ย พี่ไล่ฉันออกจากบ้านทำไมอ่ะ
จริงๆไม่น่ามาถามอีก คุณรู้ไหมตั้งแต่ผมแต่งงานกับคุณอะ ชีวิตผมเจอแต่ปัญหาอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย ผมบอกว่าผมอยากได้ลูกชายแต่คุณกลับเอาลูกสาวให้ผมเนี่ยนะ คุณนี่มันตัวซวยจริงๆเลยว่ะ ออกไป ผมจะหาเมียใหม่ที่สามารถให้ลูกชายผมได้
พี่พูดอะไรเนี่ย นี่ฉันเพิ่งคลอดลูกเองนะ แล้วอีกอย่างอ่ะฉันจะไปรู้ได้ไงอ่ะว่าฉันจะได้ลูกผู้ชายหรือว่าลูกผู้หญิงอ่ะ พี่จะทิ้งฉันไปตอนนี้ไม่ได้นะพี่
ปล่อยมือผมซะ คุณเป็นคนคลอดลูกคุณก็ดูแลเองสิ อีกอย่างนะตอนเนี้ยแม่ผมกำลังแนะนำผู้หญิงคนใหม่ให้ รวยกว่าแล้วก็สวยกว่าคุณเป็นล้านเท่าอีกอะ นี่ ถ้าเกิดว่าผมยังทนอยู่กับคุณต่อไปนะ ชาติเนี้ยเมื่อไหร่ผมจะได้ขับรถสปอร์ตอย่างคนอื่นเขาอะ ออกไปได้ละน่ารำคาญว่ะ
ถ้าพี่ต้องการแบบนั้นอ่ะ ได้ แต่ ฉันขอให้ลูกเราโตกว่านี้หน่อยได้ไหมอะพี่ ลำพังฉันคนเดียวอะ ฉันเลี้ยงแกไม่ไหวหรอก
คุณนี่มันน่ารำคาญจริงเลยว่ะ เอาไป ผมให้คุณล้านหนึ่ง ถือซะว่าเป็นค่าที่ เราเคยอยู่ด้วยกันมา3 ปีนะ แล้วก็ไม่ต้องมาให้ผมเห็นหน้าอีก ออกไป ไปดิวะ
แม่คะ พี่ไนท์เขาไล่หนูออกจากบ้านแล้วค่ะ ลูกหนูยังเล็กอยู่เลยอะแม่ แม่ช่วยไปคุยกับไนท์หน่อยนะ นะแม่นะ นะแม่นะ
ไนท์เขาตัดสินใจดีแล้ว แม่ไม่มีสิทธิ์ที่ไปบังคับไนท์ ยังไงอะ ไนท์เขาก็พูดถูกแล้วลูก ไปซะเถอะ
แม่ แม่ฟังหนูก่อนนะ ลูกหนูอ่ะก็เป็นหลานแม่เหมือนกันนะ ถ้าแม่ไม่สงสารหนูอ่ะก็สงสารลูกหนูเถอะนะ หนูไม่อยากให้ลูกหนูไม่มีพ่อ
ฟังนะ สิ่งที่แม่กับนายต้องการ คือลูกผู้ชาย เอาไว้สืบทอดวงตระกูลไม่ใช่ลูกสาว แล้วแม่ก็ช่วยอะไรแกไม่ได้ นายก็ตัดสินใจดีแล้วแหละ
แม่ แม่จ๋าหนูขอร้องนะ แม่ ช่วยไปคุยกับนายอีกรอบนะแม่นะ นะแม่ แม่หนูขอร้องนะ
ฟังแม่ให้ดีๆนะ มีผู้หญิงที่เพียบพร้อมอีกมากมาย ดีกว่าแกร้อยเท่าพันเท่า ที่จะมาเป็นเมียนาย แกไปซะเถอะ แล้วไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
แม่
เจ้านายคะ โปรเจกต์นี้มีตรงไหนต้องแก้อยู่ไหมคะ
มันก็มีให้แก้หลายจุดอยู่นะ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไหมคะ
มีเลขอะไรบ้างคะ
เรียกเลยค่ะ
ใบเท่าไหร่คะ
80ค่ะ
นี่ป้า ชีวิตตกต่ำถึงขั้นต้องมาขายลอตเตอรี่เลยเหรอ โลกนี่มันช่างกลมจริงเลยเนาะ
อ้าวเหมียว ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
แล้วไอ้ลูกทรพีหายไปไหนล่ะหรือว่าทิ้งป้าไปอีกคนหนึ่งละ น่าสมเพชจริงเลยเนาะไหนบอกว่าได้เมียรวยไง ทำไมสภาพเป็นแบบเนี้ย ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
เหมียวหยุดพูดเถอะ ไนท์เขา
ไหนมันทำไม สันดานผู้ชายแบบนั้นน่ะไม่แปลกหรอกนะที่มันจะทิ้งป้าขนาดลูกมันน่ะมันยังทิ้งได้ลงคอเลย
ไนท์เขาไม่อยู่แล้วลูก
มันไปไหนล่ะหรือว่ามันหนีตามเมียไปเสวยสุข ป้าจำได้ไหมตอนที่ฉันอ้อนวอนขอร้องให้ป้าช่วยฉันกับลูกฉันอะแต่ป้ากลับไม่เคยสนใจฉันกับลูกฉันแม้แต่นิดเดียว ลูกชายป้านี่มันดีจริงๆเลยเนาะ เกาะผู้หญิงกินไปวันๆดีแล้วนี่ ที่ป้าต้องเป็นแบบเนี้ย กามตามสนอง
พอได้แล้วลูก ไม่ต้องพูดแล้ว ไนท์เขาเสียแล้วลูก
ออกไป ผมจะหาเมียใหม่ที่สามารถให้ลูกชายผมได้
เสียแล้วเหรอ เสียแล้วก็ดีสิ มันอะไม่สมควรที่จะอยู่บนโลกนี้หรอก
เหมียว เหมียวเข้าใจไนท์ผิดนะลูก ไนท์เขารักเหมียวมากๆเลยนะลูก
รักเหรอแม่
ที่ไนท์เขาทำแบบนั้นน่ะ ไนท์เขาไม่อยากให้เหมียวมาทนรับรู้ถึงความเจ็บปวด แล้วก็ความลำบาก ไนท์ก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะลูก เขาไม่อยากให้เหมียวแล้วลูก ต้องมาลำบากกับเขา เขาเอาเงินที่รักษาตัวเขา ให้เหมียวแล้วก็ลูกไป แล้วอย่างเงี้ย เหมียวยังว่านายไม่ดีอีกเหรอ
ไนท์เป็นมะเร็งเหรอแม่
ใช่จ้ะ
แม่ครับ
ว่าไงลูก
คือว่า เมื่อวาน ผมไปตรวจสุขภาพมาครับแม่
ผลตรวจออกมาว่ายังไง
แม่ใจเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่า ผมบอกเรื่องนี้กับแม่ไป แม่ต้องเก็บเป็นความลับนะครับ คือ ผมป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับแม่
ไหน เรื่องอย่างนี้อย่ามาล้อเล่นกับแม่นะลูก
จริงครับแม่ ผมตัดสินใจแล้วนะครับ ว่า ผมจะไม่รักษา
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวเราขายบ้านหลังนี้ แล้วมารักษาไนนะลูก สู้เพื่อแม่ เพื่อเมียแล้วก็เพื่อลูกนะลูก
ไม่ครับแม่ ผมปรึกษากับหมอแล้วนะครับ หมอเขาบอกว่า ระยะที่ผมเป็นอยู่ มันคงรักษาไม่หายแล้ว และที่ผมตัดสินใจ ไล่เหมียวกับลูกออกจากบ้านวันนั้น ผมไม่อยากให้เขาต้องมารับรู้เรื่องพวกนี้
เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้แหละเหมียว ไนท์อ่ะ เขาไม่อยากให้เหมียวรับรู้ เขากลัว ว่าถ้าเหมียวรู้ เหมียวต้องหาทุกวิถีทาง เพื่อจะมารักษาไนท์ เขาเลยไล่เหมียวออกจากบ้านไง
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น แม่กับพี่ไนท์ ทำเพื่อหนูกับลูกเหรอคะ แม่ หนูขอโทษ ที่หนูพูดจาไม่ดีกับแม่ หนูไม่รู้จริงๆค่ะ ว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้อะแม่
แม่ต่างหาก ที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษเหมียว ตั้งแต่ที่เหมียวออกไป แม่เจ็บปวดใจ จนไม่รู้จะบรรยายเป็นคำพูดออกมายังไง แม่รักเหมียวและหลานมากนะลูกแม่ขอโทษ
แม่คะ พี่ไนท์ก็ไม่อยู่แล้วแม่ไปอยู่กับหนูนะคะเดี๋ยวหนูดูแลแม่เอง